เอ้ยเอ้ยเก เจ้ารถถัง เจ็บไหม ไม่เลย หนึ่ง ได้ อ้า อูน ว้าวหนุ่มมันสิ กันสวยงามเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสาธิตการขับไปดูนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับจะเป็นปุ่มที่กดนะครับดีแล้วเราจะแล่นนะครับตอนนี้จะเป็นปุ่มนี้นะครับแต่ผมไม่ขอกดนะครับ ไม่ได้ครับ นี่อันนี้เลยครับ ท่านลองขี่ได้เลยครับ ว้าวเป็นสวยงามเหลือเกิน โอเคคือ จะลองทดสอบกับแกสิอ่าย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 า อ้าวแฮ่ไม่ไม่ใช่ โอ้ดีมากเลยอ่ะ อ้าว ถึงตัวพสตัวแล้ว เราเป็นเอารถเลยอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าแกเจอรถฉัน เฮ้ยงั้นงั้นงั้น เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิน เอ้ยไปเด้อ อ่าใช่ใช่ เอ้ยติดเกาะ อ่ามันแอมรถ อ่า อ่าโง่ เอ้ยตาแก อ่าฮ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 ่า วีนวีนมาแล้วรถปืนไฟ เนี่ยเออตาย วีอีก ชาวนกิจให้ด้วยวีน วีน อีก อืม โอ้อะไรนั่นน่ะ สวัสดีฉันคือผู้พันข้าวโพดฉันจะบอกเขาเป็นพันธมิตรกับนายเพราะจะปวดทองมันบดชวะสบาภาพฉันใช่ฉันก็โดนเหมือนกันเลย ฮันเราประกันแฮนไฟ อ้าวอุ้ยตาแกข้าวโพดแกว่าจะเกิดสุดไอ้คลิเบิร์ดดัดเนาะแล้วจะกระโดดรถดิ แกก็เออเออ เอามันนั่นจะตูดปักตูด อู้ปืนลูกซอง หรือปืนชุดขนาดใหญ่ของมันสภาพนายสุดยอดมากผ่าคนได้เป็นครึ่งครึ่งเลยใช่แล้วแต่ว่ายังไม่สามารถที่พัฒนาแต่ว่ามันก็ว่าแพ้ไอ้พวกส้ม พวกฟักทองอยู่ดี ถ้างั้น มามาไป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 กันเลยเร็ว